สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า หาเรื่องยุ่งยากให้ครอบครัวกับข่อยนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ถืกเลขอารมณ์ดี นึกคิดนึกฝัน แล่นไปหาดอกไม้มาปลูกยากกับผัวอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เฮือนอยู่ในเมืองก็สิลำบากแหน่จักหน่อยในการหาดินหาดอนเอามาใส่กระถอกกระถางดอกไม้พี่น้องเอ้ย ผสมไข่ผสมนั่นผสมนี่ มีฮอดไส้เดือนกะพองเด้อพี่น้อง ลูกหลานนี่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเด้ แต่ทางผัวนี่เฮ็ดหน้าแบบเหม็นเบื่อ สิเฮ็ดอิหยังก็บ่ปรึกษาประมาณนี้นะ แต่ก็อย่างว่านั่นล่ะ มื้อใดอารมณ์ดีๆ ก็อยากมีความสุข ก็อยากมีดอกมงดอกไม้ไว้ในบ้าน ไว้เปิดหน้าตงหน้าต่างออกมาเบิ่ง ทางผัวก็ว่าถ้าเฮาปลูกนี่ เฮาเอาไปตั้งไว้ข้างนอกตรงนั้นตรงนี้ บ่ ฉันจะตั้งไว้อยู่หน้าต่างนี่แหละ เอ้า คือว่าจั่งซั้น ปลูกก็ต้องให้คนอื่นเขาเบิ่ง คนอื่นเบิ่งหาสิแตกหยัง ฉันเป็นคนจ่ายเงินว่าสิ ฉันเป็นคนจ่ายเงิน ฉันก็สิเป็นคนเบิ่งเองนั่นแหละ เอาไว้อยู่หน้าต่างฉันนี่แหละ ฉันสิเบิ่ง ฉันบ่ให้คนอื่นเบิ่งดอก พุ้นน่ะ ขี้ถี่ระดับใดพี่น้อง บ่แม่นดอกว่าอยู่ข้างหน้าเฮือนนี่หั้นเอาไปไว้นี่ มันแดดพี่น้อง พอมันแดด ดอกไม้มันก็สิเหี่ยว มันก็สิตุย มันก็สิตายไปจั่งซั้นนั่นล่ะ แต่ข้อยก็ตอบกวนตีนไปจั่งซั้นล่ะ เพิ่นก็ฮู้นิสัยอยู่พี่น้องเอ้ย คนเฮานี่ก็ได้ อยู่นำกันมาโดนเนาะ ก็อย่างว่านั่นล่ะ ยากหลานนี่เด้ หลานต้องมานั่งเอากากบักผกบักพร้าวนี่เอามาลง ก็สอนเขาไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ให้เขาฝึกเฮ็ดงอกเฮ็ดงานก็ว่ากันไป ช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมงานเจ้าพ่อตาด่าน ใส่งอกใส่เงินแม่นว่าผลิตได้พี่น้องเอ้ย แต่ก็อย่างว่ามันเป็นประสบการณ์ของเด็กน้อย หลังจากงานเจ้าพ่อตาด่านนี่ก็จะมีการเข้าค่ายพักแรม หลังจากเข้าค่ายพักแรมนี่ก็จะมีกีฬาสีพี่น้อง มีกีฬาสี หลังจากกีฬาสีก็จะเป็นพวกคริสต์มาส พวกปีใหม่ แล้วก็จะมีการจัดปีใหม่อยู่ในบ้านในเมืองเฮานู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป กิจกรรมการใช้เงินนี่เยอะแยะเต็มไปหมด มื้อนี้ทางคุณครูเขาก็กำหนดมาแล้วเด้ว่าผู้ใดต้องเอาอิหยังไปแหน่ในการเข้าคงเข้าค่าย เอ้ย มื้ออื่นก็ต้องแล่นหาให้เขาอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง การลงการเรียนคือการลงทุนเนาะ จักว่าเขาสิไปได้ไกลส่ำใด เฮาก็เฮ็ดได้แค่เป็นคนอยู่เบื้องหลังแค่นั้นนั่นล่ะ สนับสนุนเขาเต็มที่ในสิ่งที่เขาสมควรที่จะได้รับเนาะพี่น้อง เฮ้ย จั่งใดก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นั่นล่ะ สุดท้ายดอกไม้ข่อยก็งามเลิศล่ะพี่น้องเอ้ย ดินเกือบบ่พอ กระถางหนึ่งก็ใส่สองจุ่ม อีกกระถางหนึ่งก็ไว้แต่กระถางน้อยๆ อย่างที่เห็นล่ะจ้า